สวัสดีครับผมวันนี้พี่เนมมีวิธีการหา wallet ง่ายๆครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บนี้เลยครับผม Limited Zone นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเว็บนะผมให้กดที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับผมมาเข้าสู่ระบบแล้วให้เรากดคลิกไปที่เติมเงินนะครับผมนะเรียก wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนหลังจากนั้นจะมีวิธีการใช้งานนะครับผมนี่ครับผมนะเราจะไปสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับผมอันดับแรกครับผมเข้า True Money Wallet แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมนะคลิกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมนะมาหน้านี้นะผมให้เราระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมส่วนช่องที่สองก็คือ ให้เราคลิกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมหลังจากนั้นให้กดหนึ่งไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์มานะครับผมให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผมนะแล้วมาวางที่หน้านี้นะครับผมโอเคเราเติมเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับผมให้คลิกไปที่เกมสุ่มเครดิตนะครับผมนะโอเคเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามาโอเคครับผมรอบแรกเราก็ได้มาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาสุ่มรอบที่สองกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเราก็มาได้อีกหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาไหนพี่เนมขอสุ่มอีกหนึ่งรอบนะผมในรอบสุดท้ายแล้วกันนะโอ้โหทุกคนเราได้มา หนึ่งพัน เครดิตครับผมมาพี่เนมก็จะไปแลกกันนะครับผมนะวิธีการแลกให้เรากดไปที่ถอนเครดิตนะครับทุกคนโอเคแล้วก็คลิกไปที่ True Wallet ละกันจากนั้นนะผมให้ใส่ชื่อ wallet นะผมส่วนอันที่สองคือใส่เบอร์ wallet ของตัวเองนะครับผมส่วนอันที่สามก็คือระบุจำนวนเงินนะครับผมนะไปคลิกโอเคถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะผมพี่เนมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
อืมอืมอืมเอากดผิดเอาเอาสองหนึ่งเจ็ดแปดสองห้าเก้า
แล้วใครมาแล้วเนี่ยมาเขาโหลเลย
อะไร
อะไรเรียกทำไม
เป็นไร
อะไร
เป็นไรพี่เดี๋ยวเป็นไร
แล้วแล้วเข้ามาทำไม
เอาผมจะมาเข้ามาหาเพื่อนคุยเฉย
จะมาอะไรจะมาอะไร
หาหาเพื่อนคุยไม่ได้เหรอ
อะไรเพื่อนไม่ครบหรออะไรขำแค่นี้ก็ตลกเป็นอะไรมากปะ
พี่เป็น พี่เป็นไรใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่
อะไรอีกเรียกอะไรนักหนา
พี่ฟังผมร้องเพลงเปล่า
เพลงอะไรไม่ฟัง
พี่เป็นอะไรเนี่ย
หงุดหงิด
หงุดหงิดอะไรอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ไม่รู้ โอ้
ฟังไหม
เก็บเสียงแล้วไปนอนซะไป
<laughs> เก็บเสียงไปเลยนะ
นอน
เก็บเสียงไปนอนแล้วเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังมาอาจจะหายหงุดหงิด
โอ้ก็เหมือนแบบคิดว่าเสียงหล่อว่างั้น
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกันอยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนานอยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตา เป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองคงตาลงแล้วหันหลังกลับบอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
อ่ะจบแล้วเหรอ
พอจะหายหงุดหงิดบ้างไหมพี่
ก็ได้อยู่
ได้อยู่นี่คือ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนี่คือ
พอแบบไปวัดไปวาได้
ล่อไว้อะไรวะนะไปอยู่ในใจไม่ได้เหรอ
อืม
หายหงุดหงิดแล้ว
จะมาปะล่ะ
หายหงุดหงิดแล้วเหรอ
จะมาดีๆหรือจะให้ไปลากมา
อ๋อ ท้อเลย ไปแล้ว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 
ไปไหน
อะไร
ไปไหน คืนนี้ต้องมาอยู่ด้วยแล้ว
โอ้ยอันตราย
อะไร
อะไรมาทำให้หายหงุดหงิดเฉยๆไปแล้ว
อะไรไม่ให้ไป
ไปแล้ว
ไปได้ไง
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยว่าแล้วเอารูปลงเพจดีกว่ารูปมันนะ รับแมวไปเลี้ยงไหมคะ
ขำอะไร มีอะไรให้ขำฮะฮัลโหลเปิดไมค์ได้เปล่า อ้าวเฮ้ยเปิดไมค์ได้เปล่าเปิดไมค์ได้เปล่าเปิดไมค์บอกก่อน อ้าวเฮ้ยโหล อย่าพิมพ์เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวนี้เจ้าจงเปิด ถ้าเจ้าไม่เปิดเจ้าจะโดนฉันกินเปิดเปิดไมค์เร็ว
มีค่ะ
อุ้ยดีแล้วเอ้ยทำไมไมค์ช้าจังถอดหูฟังก่อนถอดหูฟังได้ไหม เออโอ้โหชัดเจนและแจ่มแจ้งฮัลโหลได้ยินเราชัดป่ะ
อือฮะ
อ่าฮะคือ
ได้ยินได้ยิน
อ๋ออายุเท่าไหร่เนี่ย อ้าวทำไมไม่หลับไม่นอนเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่หรือหรือปู่ย่าตายาย
พ่อแม่
อ๋ออยู่กับพ่อแม่
ใช่
นอนห้องห้องเดี่ยวเหรอหรือว่านอนกับพ่อแม่หรือว่านอนนอกบ้าน
นอนห้องเดียว
อ๋อห้องเดี่ยวห้องเดี่ยวนี่มีเพื่อนอยู่ไหมหรือว่านอนคนเดียวกับน้อง
นอนคนเดียว
อ๋อนอนคนเดียวมีพัดลมไหม
อือฮึ
ไม่ไม่เปิดแอร์เหรอ
ไม่เอาหนาว
อ๋อมีแอร์ด้วยมีพัดลมด้วยเธอดึกๆแบบนี้ต้อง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 ฟังเราร้องเพลงหน่อยละฟังไหม
อ่ะฮะฟัง
เธอรู้จักเพลงนี้ป่ะไอเพลงน้ำลายอะรู้จักป่ะ
อึไม่
น้ำลายหยดอะ
ไม่เคยฟัง
นอนน้ำลายหยดแต่เธอไม่เคยฟังเหรอ
ไม่
อ่ะเดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังรอบหนึ่งนะเธออาจจะคิดออกเอ้ยแล้วใครแท็กอะไรมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองร้องให้ฟังนะอาจจะจำได้อะไรเงี้ยโอเคไหม
โอเค
โอเค <coughs> และก็เหมือนระเบิดเวลานาฬิกาทิกตอกฉันเข้าใจธรรมดาเธอเธอจะทิ้งก่อนแต่ก่อนจะไล่มาพูดดีเธอเธอแค่ไม่ต้องการให้ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องรอที่เธอนั้นบอกว่าอยากกอดก่อนจะไป ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่าลาเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลยคำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าไอ้เรื่องพันนั้น มันน้ำลาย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  แถม รู้จักไหม
ไม่
โอ้โห โอเพลงออกจะดังโอ้ท้อเลยไม่รู้จัก
ใช่ไม่รู้จัก
เธอไปมุดอยู่รูไหนมาเนี่ยอายุอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่บอก
อ๋ออายุเท่าศอกเอาเฮ้ยใครเข้ามาเนี่ยฮัลโหล
เพื่อน
อ๋อขอโทษขอโทษ
เพลงอะไรเราไม่รู้จัก
เราบอกว่าเราว่าขอเพลงเราได้ไหมแล้วเธอเข้ามาปุ๊บเธอก็บอกว่ารำคาญรำคาญอะไรก็มีเพลงนี้เพลงเดียวแหละ
ไม่รู้จัก
คือ อ๋อเพลงใจน้อยแหม เดี๋ยวร้องให้ฟังโอเคไหม ฟังไหม
อ่ะลอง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 
<coughs>
เอ๊ะ
ดึกดื่นคืนนี้อากาศหนาวหนาวเธอคิดเหมือนกัน ไหม หัวใจเรายังต ตรงกันหรือเปล่า ก็อาจงอแงและไม่น่ารักเหมือนใครคนอื่นเขา งั้นเธอก็แค่แค่เราก็พอ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับอย่าหายกันไปแบบนี้ ถึงบ้านหรือยังหรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหาใครหรือเปล่า ช่วยบอกก่อนจะน้อยใจ รู้จักไหม
อ่ารู้จัก
นั่นเราเนี่ยเจ้าของเพลงนี้เอง
อุ๊ย
เอา พูดแล้วว่าโม้
ง่วง
อะอะไรนะ เอาเฮ้ยแล้วนี่ก็เฟซเอ้ย ฮัลโหล นี่
ไปแล้วไปแล้วไม่กลัวละไปละ
ไปแล้วไปแล้วไม่กวนแล้วบ๊ายบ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 ายพวกไก่เอ้ยไปนอนกันซะไอ้พวกไก่กาปลาหมึกปิ้งไก่ย่างไอ้บูไปแล้ว
บ๊ายบาย